หมดปัญหา มดแมลง ใต้กระถางและในกระถาง ฉีดแป๊บเดียว แน่นิ่งไปเลย ช่วงหน้าฝน มดแมลงระบาดหนัก โดยเฉพาะมดเข้าไปอยู่ใต้กระถางในกระถาง กัดกินรากพืชทำให้พืชไม่เจริญเติบโตและอาจตายได้ในที่สุด นำมาใช้กับไม้ดอกไม้ประดับได้ด้วย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ
ช่วงนี้มะกรูดที่สวนในบ้านไหนก็ดก เราสามารถเอามะกรูดมาทำประโยชน์ได้หลายอย่าง วันนี้แม่อ้อยจะนำมะกรูดมาทำเป็นน้ำหมัก เพื่อช่วยป้องกันและกำจัดไม่ว่าจะเป็นมด หนอน เพลี้ยและแมลงต่างๆ แม่อ้อยใช้มะกรูดเก้าลูก หั่นมะกรูดเป็นชิ้นเล็กๆตามตัวอย่างเลยค่ะ เสร็จแล้วนำมะกรูดมาใส่ในขวดโหล หรือภาชนะใดก็ได้ที่มีฝาปิด ใส่น้ำลงไปหนึ่งขวด และอีกครึ่งขวด รวมแล้วใช้ไม่น้อยกว่าสองลิตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำหมัก ใส่น้ำส้มควันไม้สามช้อน น้ำส้มควันไม้นอกจากจะช่วยไล่มดแมลงแล้ว ยังช่วยป้องกันโรคเชื้อราในดินได้อีกด้วย คนให้เข้ากัน ปิดฝา หมักทิ้งไว้หนึ่งวัน พอครบหนึ่งวันก็นำมาใช้ได้เลย สีของน้ำหมักก็จะออกประมาณนี้ อัตราส่วนในการใช้ น้ำหมักครึ่งแก้วต่อน้ำสองลิตร ก่อนใช้กรองเอาเศษออกก่อน เพื่อป้องกันการอุดตันของกระบอกฉีด ใส่น้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำยาล้างจานนอกจากจะเป็นสารจับใบแล้ว ยังช่วยไล่มดแมลงได้อีกด้วย จากนั้นก็นำไปฉีดพ่นในพื้นที่ที่มีมดหรือแมลง โดยเฉพาะตามใต้กระถางและในกระถาง ฉีดแป๊บเดียวไม่ถึงนาที มดแน่นิ่งไปเลย แม่อ้อยนำมาฉีดกระถางกล้วยไม้ มีมดมาทำรังอยู่เต็มเลย ฉีดตามโคนต้นมะลิ และไล่ฉีดให้ทั่วทั้งต้น กลับมาฉีดที่ต้นกล้วยไม้ มันหนีจากโคนต้นขึ้นมาที่ใบ ฉีดแป๊บเดียว มาดูผลลัพธ์กัน นี่ค่ะ เห็นผลทันที นำมาใช้กับต้นถั่วเพื่อป้องกันเพลี้ยได้อีก นำมาฉีดตามเสาที่เป็นทางเดินของมด ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บ ยังนำมาใช้กับไม้ดอกไม้ประดับในสวนได้อีกด้วย ฉีดพ่นทุกๆ สามถึงห้า วัน ลองนำสูตรนี้ไปใช้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ